สำหรับงาน Motor Expo 2025 นะครับ บูธ Geely เนี่ยนะฮะมีการเปิดตัว Geely EX2 หรือ EX2 นะครับน้องเล็กที่ราคาเร้าใจมาก ๆ นะครับ รุ่น Pro เนี่ยนะฮะราคาพิเศษก็อยู่ที่ 399,990 บาทนะครับแล้วก็รุ่น Max นะครับ 429,990 บาท โอ้โห ตัวเริ่มต้นราคาไม่เกิน 400,000 แล้วสเปคต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีไฮไลท์อะไรบ้างป่ะเดี๋ยวผมพาไปทัวร์กัน
เรียกได้ว่าสมการรอคอยเลยนะครับ Geely EX2 รถไฟฟ้า 100%นะครับกับราคาค่าตัวสุดเร้าใจ ทั้ง 2 รุ่นย่อยผู้ชมทั้งตัว Pro และตัว Max เนี่ยจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดเท่ากัน 39.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็มร้อยวิ่งได้ไกลสูงสุด 395 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC โดยสเปคการชาร์จ AC รับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ DC รับสูงสุด 70 กิโลวัตต์ ชาร์จ DC จาก 30-80%ใช้ระยะเวลาประมาณ 25 นาทีเท่านั้นเอง ด้านสมรรถนะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวขับเคลื่อนล้อคู่หลัง 116 แรงม้าแรงบิด 150 นิวตันเมตร จุดเด่นหนึ่งเลยคือเป็นรถเล็กที่มาพร้อมช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็นตัว multi-link พวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS แล้วก็ดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังครบ เน้นย้ำอีกทีนึงผู้ชมราคาที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับเป็นราคาพิเศษเฉพาะ 2,000 คันแรกเท่านั้น บอกเลยว่าใครอยากได้ราคานี้รีบกันมาอีกรุ่นหนึ่งนะผู้ชมคันนี้ก็เท่ไม่หยอกเลยนะฮะ Geely EX5 หรือ EX5 นั่นเองในงาน Motor Expo เนี่ยนะครับ Geely เขานำรถ EX2 และ EX5 ตัวแต่งนะฮะมาโชว์เพื่อเป็นต้นแบบนะครับว่ารถรุ่นนี้ก็สามารถตกแต่งได้สวยไม่น้อยหน้าใคร โดดเด่นมากๆสำหรับคันแดงคันนี้อยากดูคันจริงมาดูก็ได้ที่บูธ Geely สำหรับ Geely EX5 นะรถอเนกประสงค์ไฟฟ้า 100%ราคาต่ำโปรโมชั่นภายในงาน Motor Expo นะครับรุ่น Max ราคาพิเศษ 849,000 บาท จากราคาปกติ 899,000 บาท หรือเลือกรับช่วยผ่อน 5,000 บาทนาน 10 เดือน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน LFP นะคะขนาดความจุ 60.22 กิโลวัตต์ชั่วโมงขับเคลื่อนล้อคู่หน้า มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว 218 แรงม้า 320 นิวตันเมตร ชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ไกลสูงสุด 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC รีบหน่อยนะรุ่น Max ราคาพิเศษเนี่ยมีจำนวนจำกัดส่วนรุ่น Pro เนี่ยตอนนี้ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาจริงเนี่ยผมเตะตาตัว Geely EX2 กลางบูธมากๆเลยนะครับดูภาพรวมและทรงเนี่ยซิ่งมากขึ้นจริงๆนะครับใครที่ชอบรถเล็กนี่ดูกระฉับกระเฉงนะครับแต่งแบบนี้ก็ดูเท่ไม่หยอกเลยสำหรับตัว Geely EX2 และอีกหนึ่งรุ่นใหม่ Geely Starray EMI เป็นโมเดลแรกของ Geely Auto ที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อนรุ่นใหม่นะครับ EMI PHEV Super Hybrid มาพร้อมเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบประมาณ 97 แรงม้า 125 นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้า 160 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 214 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุด 83 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน WLTP ด้วย ส่วนระยะเดินทางรวมสูงสุด 943 กิโลเมตร ต่อไฟ 1 แบตและน้ำมัน 1 ถัง
และนี่คือทั้งหมดของบูธ Geely ภายในงาน Motor Expo 2025 นะครับ เรียกได้ว่าพอเปิดราคา EX2 หรือ EX2 เนี่ยนะครับ เร้าใจมาก ๆ ใครสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษมาดูคันจริงได้เพราะว่า EX2 ก็มีแต่งโชว์ EX5 ราคาสุดเร้าใจก็มีแต่งโชว์นะสำหรับคนที่อยากได้รุ่นต่าง ๆ นะครับ แต่งออกมาได้จะสวยขนาดไหน อย่าลืมมาบูธ Geely นะ ถ้าใครมาเดิน Motor Expo ครับผม